เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่นิดอันตชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ศาสตร์แห่ง
เหตุผลที่เขาร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ผมมันมาเกษตรการเกษตรอยู่แล้วนะครับคือว่า มีโครงการดีๆอย่างสีมาคือว่าสาร คล้ายว่ามันเป็นสาร ต่อ ของพ่อหลวงนะครับก็แบบเกษตรผสมผสานผมก็มักอยู่แล้วนะ เป็นคนใจมักการเกษตรคือเฮาเฮ็ดนามานะครับเฮ็ดนามาจังซี่มันก็ ถือว่าเป็นพืชเชิงเดียวเฮ็ดไปแล้วก็รอซื่อๆปีใดแล้งก็ นั่งอยู่ซื่อๆเขาก็บ่เป็นราคาก็ถือว่ามาเฮ็ดตรงนี้ มันสิมีหลายอย่าง เป็นคือว่า ไปอบรมจาก นอกพื้นที่เราก็ได้ความรู้มาคือปลูกป่าหาระดับนะครับ
ปลูกป่ามีห้าระดับฟังไว้ได้จบแล้วก็ไปปลูกป่า หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่เลี้ยดินห้าใต้ดินหัวจึ๊ก แถวคลื่นเก่งคือคัก ของแถวคลื่นเก่งคือคักหัวหมุนกระแตกเนี่ยครับ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็น
คาดหวังในการเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลก็คิดว่า มันสิเป็นประโยชน์นะครับในอนาคตแต่เดี๋ยวนี้คิดว่ามีประโยชน์แล้วนะครับเฮาก็มีสระ พื้นที่3ไร่สามารถ คิดว่าเบิ่งใจเจ้าของก็คิดว่าผู้ลางคนว่าคือหลายแท้ว่าแต่ว่าผมว่าผมเฮ็ดได้ทั่วถึงอยู่สระ2หน่วยสระใหญ่ก็เลี้ยงปลา กินพืชบ่ว่าสิเป็นปลานิล ปลาตะเพียนปลานั่นล่ะพวกกินพืชแหน่เฮาก็ให้เฮ็ดอาหารให้มันกินนำแหน่อาหารเสริม อันใดดีๆเฮาก็ไปศึกษามาเบิ่งให้มันพวกปรับอาหารที่สำเร็จรูปมันเฮาก็จะได้ลดต้นทุนนะครับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายไป นี่สานี่ก็เป็นบ่อปลาดุกสาน้อยนะครับ ใกล้สิพอปนแล้วนะครับ2 เดือนกว่าแล้วปล่อยนี่ก็คิดว่าในอนาคตกับผู้พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าผู้ใดมายามก็ นั่นก็ปันเพิ่นไปกินน้ำเดือนนั้นก็เฮาจัง ไปตะขายนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ คิดว่ามันสิหมุนเวียนอยู่นี่เฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกนะครับปลูกที่เฮา คืออยากหยังบักไม้บักไหลจังซี่ มีบักพริกบักเขือบักแตง คืออยากหยังอยากกินหยังก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเหลือ ฝากให้พี่ให้น้องหรือว่านั่นไงก็จังขายนะครับ ผู้ใดมาเขามาเขาก็บ่หวงแพงดอกแต่ว่า มาเพื่อเป็นที่คิดว่าสิเป็นศูนย์เรียนรู้ในหมู่บ้านได้อยู่นะครับต่อไปก็คิดว่า โอกาสดีนะครับที่ได้โครงการอันนี้มาเข้าไปร่วมโครงการ ขอขอบคุณนะครับกรมพัฒนา ชุมชนอำเภอธวัชบุรี พัฒนาการหรือว่าพัฒนากรประจำตำบลนะครับพร้อมทีมงานนพตนะครับทั้ง สองคนนะครับที่มา ให้ ความรู้นะครับ หรือว่ามาซอยนะครับ ประสานงานหรือว่ามีงานหยังกันแลนมาซอยนะครับก็ถือว่ามีความร่วมมือเป็นอย่างดี ผู้เรียนก็มีกำลังใจนะครับ
เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย